เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวิน ทุกเวลา จะใครออกช่วย พระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้า เป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อย เป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิสมัย พระคุณล้ำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัว ก็กลัวกัน ไก่ป่าพาฝูง มากินข้าวของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชัน คุยเคียเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใคร ไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับ ขยับนิ่ง เลี้ยวดูผู้คน ชนนีจะหนีเข้าสัง กำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจง ทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาชน สารวนเล่นพลาง ไม่ห่างดู